เดียวไงลูกเอาบอลมาเอาบอลมาแม่ เอาไปแล้วเอาไปแล้วคนละลูก เฮ้ย ไหนดูสิ เฮ้ย กัดเล่น ไหนดู ไหน แก้ว เฮ้ย เฮ้ยอ้วน อ่ะลงลงขอดูหน่อยลงลง นั่นน่ะเอามาลงเอามา ลงเอามา ไหนบอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหนเอาบอลมาก่อนเร็วนี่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  แก้ว โอ้โห บอลหมดเลย <laughs> ไหนแม่ดูดิไหนแม่ดูดิ แล้วแล้วกัดมันก็เละขนาดนั้นลูก พังหมดแล้วเอาเอาเอา โอ้โห แก้วเล่นไม่เป็นอ่ะ